เป็นอีกหนึ่งเมนูที่อร่อยแล้วก็ทำบ่อยมากๆเลยค่ะ กับเมนูวุ้นปิ่งเฟินนะคะ วันนี้จะพามาทำรสน้ำแดงมะนาว หอมหวานเย็นอร่อยชื่นใจมากๆเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะมาเตรียมน้ำร้อนกันก่อน ใช้น้ำ หนึ่งพันสองร้อยมิลลิลิตร ปิดฝาต้มให้เดือด ได้แล้วก็ปิดแก๊สยกลงจากเตาแล้วนำมาผสมกับผงวุ้นกันเลยค่ะ ก็ใช้เป็นผงวุ้นปิงเฟินหรือว่าเฉิงตูแบบนี้นะคะ สั่งผ่านแอปออนไลน์มาค่ะ หนึ่งห่อสี่สิบกรัมราคาแค่สิบกว่าบาทเท่านั้นนะคะ เราจะแบ่งมาใช้แค่ครึ่งซองหรือจำนวน ยี่สิบ กรัมเท่านั้นค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายตามลงไปนะคะจำนวน ห้าสิบ กรัม ก็คนให้ตัวน้ำตาลทรายแล้วก็ผงวุ้นละลายค่ะ ใช้ระยะเวลาประมาณ สองถึงห้า นาทีนะคะ เมื่อผงวุ้นและน้ำตาลละลายดีแล้วก็เติมน้ำแดงเฮลซ์บลูบอยลงไปค่ะจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม เสร็จแล้วก็ตามต่อด้วยน้ำมะนาวคั้นสดนะคะ อีก สามสิบ กรัมค่ะ ก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ จะนำไปเทใส่ถาดหรือว่าจะตักใส่ถ้วยแบบในคลิปก็ได้นะคะ ก็จะทานง่ายแล้วก็สะดวกดีค่ะ สำหรับวันนี้เราใช้เป็นถ้วยไซส์ ห้า ออนซ์นะคะ หนึ่งสูตรก็จะได้ทั้งหมด สิบสอง ถ้วยพอดีค่ะ ใครที่จะทำมากกว่านี้ก็สามารถคูณสูตรเข้าไปได้เลยนะคะ
เสร็จแล้วก็วางพักไว้ให้เย็นสนิท แล้วปิดฝานำเข้าตู้เย็นได้เลยค่ะ แนะนำให้แช่เย็นก่อนทานสัก สอง ชั่วโมงนะคะ เนื้อวุ้นของเราจะได้เซ็ตตัวดีๆ แล้วก็ไม่เหลวเป็นน้ำค่ะ ตรงนี้วุ้นของเราก็แช่เย็นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ สังเกตว่าวุ้นของเราจะเซ็ตตัวดีแล้ว แล้วก็ไม่เหลวเป็นน้ำแล้วนะคะ เมื่อวางชิ้นมะนาวตกแต่งลงไปเขาก็จะไม่จมแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ลักษณะเนื้อวุ้นที่ได้เขาก็จะเด้งๆแบบนี้เลยค่ะ ก็พร้อมทานได้เลยนะคะ หรือว่าใครจะตกแต่งด้วยมะนาวฝานตามคลิปเพื่อความสวยงามก็ได้ค่ะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆไปลองทำทานกันดูนะคะ สำหรับวันนี้ครัวบ้านหนูก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ